ต่อไปเป็นตัวอย่างการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปหัวเตียงและปลายเตียงนะครับ โดยเราจะยืนในลักษณะ lunge standing คือเท้าทำมุมตั้งฉาก เก้าสิบ องศากันนะครับ ปลายเท้าข้างหนึ่งจะชี้ไปทิศที่เราจะย้ายไป อันนี้คือเราจะย้ายไปหัวเตียง เราก็จะชี้ไปทางหัวเตียงนะครับ ครับ สมมติว่าผู้ป่วยมีอาการอัมพาตอ่อนแรงข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาผู้ป่วยสามารถใช้งานได้ปกติให้ผู้ป่วยช่วยเราโดยการที่ตั้งศอกขึ้น ร่วมกับงอเข่าขึ้นนะครับ เราจะช่วยบริเวณสะโพกครับ จับขอบกางเกงก็ได้ หรือจับแล้วอีกข้างหนึ่งรองใต้สะบักนะครับเผื่อผู้ป่วยมีอาการไหล่หลุด ยืนในลักษณะ lunge standing คือเท้าชี้ไปทางที่จะไปนะครับ คือหัวเตียงเพื่อให้ถ่ายน้ำหนักไปได้ ให้ผู้ป่วยกดศอกกับกดเท้าลงเตียงนะครับ ช่วยกันหนึ่งสองสามครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างการช่วยผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวนะครับ โดยที่เราให้ผู้ป่วยประสานมือนะครับ โดยให้ข้างที่อ่อนแรงหรือข้างอัมพาตเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับนิ้วโป้งอยู่ด้านบน เพื่อใช้ข้างปกติประคองและควบคุมได้ทุกนิ้วนะครับ โดยข้างปกติจะอยู่ด้านล่างตลอดครับ ให้ผู้ป่วยยืดแขนขึ้นจนสุด และงอเข่าขึ้นนะครับ ข้างปกติงอได้เอง เราช่วยที่สองที่คือสะโพกและสะบักนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ป่วยนะครับพลิกตะแคงตัวมาหาผมนะครับ นี่ครับ ในการเคลื่อนย้ายคนไข้นะครับ ตอนแรกเราจะยืนแบบ straight stand คือขากลางระหว่างความกว้างเท่าสะโพกนะครับไหล่ แล้วก็พอที่เราจังหวะที่ย้ายผู้ป่วยมาเราจะถอยก้าวมาก้าวหนึ่งกลายเป็น walk standing ครับหลังจากช่วยผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวมาแล้วเราจะสามารถพาผู้ป่วยลุกขึ้นนั่งได้ โดยที่ผู้ป่วยจะสามารถช่วยเราได้คือมือข้างนี้นะครับ เป็นมือข้างปกติ สามารถให้ผู้ป่วยใช้มือค้ำเตียง กดเตียงเพื่อดันตัวขึ้นได้ ส่วนขาข้างปกติ จะสามารถสอดใต้ขาข้างที่อ่อนแรงนะครับ ในลักษณะนี้แล้วดึงลงข้างเตียงได้ โดยที่เราจะช่วยที่ผู้ป่วยสองที่ครับ คือสอดลงไป ใต้คอเอื้อมไปถึงสะบัก อีกข้างหนึ่งกดบริเวณสะโพกนะครับ หรือเราจะสามารถช่วยดึงขาผู้ป่วยลงก็ได้ ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถเกี่ยวขาลงได้เอง โอเค แบบแรกคือผู้ป่วยเกี่ยวขาลงได้เองนะครับ ครับในกรณีที่สองที่ผู้ป่วยขาอ่อนแรงและไม่สามารถเกี่ยวขาเอาลงได้เองนะครับ เราช่วยโดยการเอาขาลงก่อน นะครับ แล้วมือช่วยที่สะโพกและสะบักเหมือนเดิมนะครับ ครับกรณีผู้ป่วยที่เราจะพาลุกขึ้นจากท่านั่งไปท่ายืนนะครับ สมมุติว่าผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรงข้างขวา เราอยู่ข้างที่ผู้ป่วยอ่อนแรงนะครับ เยื้องมาทางด้านหน้า เพราะเราจะส่งแรงไปทางด้านหน้านะครับ ช่วยบริเวณผ้าคาดเอวของผู้ป่วย นะครับ เราจะยืนแบบ walk standing ก็ได้หรือเท้านำเท้าตามนะครับ ให้ผู้ป่วยประสานมือนะครับ ครับผมยื่นแขนไปทางด้านหน้า เพื่อนำน้ำหนักไปทางด้านหน้านะครับ เราช่วยดึงบริเวณผ้าคาดเอว ขึ้นนะครับ